ข้อคิดต่างๆผม มีความมั่นใจว่าทุกรูป ที่มาในวันนี้ ต่างได้ จดและก็บันทึก สิ่งต่างๆเพื่อที่จะนำไปขยายและก็ถ่ายทอดในโอกาสต่อไป ในส่วนของผมนั้น ผมยังถือว่า สิ่งที่เป็นนโยบาย ที่ผมเคยได้ให้ ตั้งแต่วันที่ได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาทำหน้าที่ ว่าประการที่หนึ่ง ความสะอาด ประการที่สองการสร้าง ประการที่สามสวด และประการที่สี่สงบ นี่คือสิ่งที่ผม ได้เคยพูดไว้ สิ่งที่เรียกว่าความสะอาด ไม่ใช่เฉพาะวัดวาอารามอย่างเดียว แต่หมายถึงพระสงฆ์สามเณร ดำรงอยู่ในพระธรรมวินัย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนให้ได้ ทำอย่างไรเราจะช่วยกัน ตรงนี้ ถือว่าเป็นหัวใจ ที่ประชาชนเขาเคารพ แล้วผมได้ฟังท่านเจ้าคุณพระเมธีสุทธิกรท่านพูด ท่านก็บอกว่าพวกเราเนี่ยบริหารงานด้วยศรัทธา ดังนั้นสิ่งที่จะนำมาซึ่งศรัทธาก็คือความเป็นผู้สะอาดก็คือศีล อยากจะให้ท่านพระสังฆาธิการได้นำสิ่งเหล่านี้ไปถ่ายทอด ประการต่อมาการสร้าง สร้างเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเสนาสนะถาวรวัตถุ แต่คือการสร้างบุคลากร ณ ขณะนี้ ก็เป็นนโยบายที่สืบต่อ จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวี มาจนกระทั่งถึงพระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์ ท่านก็มีความมุ่งหวังในการที่จะให้มีการสร้างบุคลากร โดยเฉพาะในเรื่องของพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมแผนกบาลี ท่านให้นโยบายแก่กองงานเลขานุการ ไปจนถึงจังหวัดต่างๆให้สร้างบุคลากรจากการเรียนการสอนให้เกิดความครบถ้วน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี ในประการต่อมาการสวด ณ ปัจจุบันนี้จะสังเกตว่า พระเราสวดมนต์ไม่ค่อยได้ สามเณรก็สวดมนต์ไม่ค่อยได้ อ่อนเกี่ยวกับเรื่องการทำวัดการสวดมนต์ บางที เวลาไปสวดมนต์ สวดสลับกันไปสวดสลับกันมา จนกระทั่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ในภาค ท่านติติง แม้แต่พระเดชพระคุณรองเจ้าคณะภาค10ท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิโมลี ท่านก็ติติงเหมือนกัน อยากจะให้คณะสงฆ์เราได้มีความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์ อยากจะให้เอาแบบอย่าง ผมเองเวลาไปที่กรุงเทพ ถ้ามีโอกาสในการได้สวดมนต์ร่วมกับผู้ใหญ่ จะใช้เสียงเบาๆเพื่อฟังเสียงของท่าน เพราะนั่นคือต้นแบบ ที่ถือว่าเราเอามาเป็นแบบอย่างแบบฉบับได้ อยากจะให้สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นในจังหวัดของเรา เพราะฉะนั้นอุบลราชธานี ท่านเจ้าคุณพระวิจิตรธรรมาภรณ์ถือว่าเป็นลูกหลานของเมืองอุบลโดยตรง ท่านก็มีความภาคภูมิใจ ว่าคณะสงฆ์เราเป็นจังหวัดใหญ่ ที่มีประวัติการสืบอายุพระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ทุกอย่างก็ต้องอาศัยท่านพระสังฆาธิการ ประการต่อมาบรรยากาศของความสงบร่มรื่น อยากจะให้สิ่งที่ เป็นแบบอย่างเหล่านี้ได้เกิดขึ้น วัดวาอารามของพวกเรา ณ ปัจจุบันบางที ในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศวิทยาวิสภาพแวดล้อมต่างๆก็อยากจะให้เกิดให้มี นี่คือสิ่งที่ ผมยังมีความมุ่งมั่น แต่การที่จะไปทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้ก็จะต้องดูแลในส่วนที่ตนเองรับผิดชอบอย่างใกล้ชิด วัดถือว่าเป็นหัวใจท่านพระสังฆาธิการทั้งหลายที่เป็นเจ้าอาวาส ทุกรูปไม่ว่าจะเป็นรูปใดทั้งนั้น ผมมีความเชื่อมั่นว่าท่านมีความรักมีความห่วงใยวัด เมื่อท่านได้รับความไว้วางใจ ท่านก็พยายามในการที่จะผลักดันวัด ให้เป็นวัดที่มีบรรยากาศดังกล่าว พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมสิทธิ์เจ้าคณะภาค 10ท่านก็มีความมุ่งหวัง ท่านพยายามในการให้พระสังฆาธิการ ได้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศ ให้ไปเห็นความเจริญเติบโตของบ้านของเมืองเขา แล้วให้พระเหล่านั้นนำมาถ่ายทอด ไม่ใช่ไปดูแล้วก็เก็บไว้ แต่นำมาถ่ายทอดเพื่อที่จะให้ คณะสงฆ์ของเรา อย่างที่วิทยากรหลายท่านได้พูดถึงว่า ในปี 2558 เราจะเข้าสู่ AEC ท่านทั้งหลายครับผมฝากประเด็นที่สำคัญไว้ว่า บรรยากาศทุกอย่างล้วนแต่เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยทั้งนั้น ท่านวิทยากรโดยเฉพาะท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสถียรท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เมธาพันธ์ ทั้งสองท่านเนี่ยถือว่า ท่านได้มีความใกล้ชิด แล้วท่านได้เห็นสิ่งต่างๆจริงๆแม้แต่ท่านเจ้าคุณทั้งสองท่านก็เช่นเดียวกัน ท่านอยู่ใกล้ผู้หลักผู้ใหญ่ ผมเชื่อว่าการอยู่ใกล้ผู้ใหญ่การได้รับใช้ผู้ใหญ่ แนวคิดมุมมองนี้มันกว้างไกลเหลือเกิน ท่านอยู่ในที่สูง ผมภาคภูมิใจกับคณะสงฆ์ภาค10ที่ เราได้มีพระสังฆาธิการรุ่นใหม่ๆที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเถระผู้ใหญ่ ท่านมองเห็นครับ มองไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดอุบลราชธานีแต่มองทั้งประเทศ ท่านครับ พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ท่านดำรงฐานะเป็นประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ทั่วประเทศครับ เพราะฉะนั้น คณะสงฆ์ภาค10จึงถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง เพราะลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดของท่านได้มาดูแลมาช่วยเหลือ ที่สำคัญอย่างยิ่ง จังหวัดอุบลราชธานีเป็นหัวเมืองเอก นี่แหละครับคือหัวใจ ท่านจึงพยายามอยากจะให้คณะสงฆ์ของเรามีความเป็นปึกแผ่นมีความสามัคคีพร้อมเพรียงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผมคงไม่สามารถที่จะทำให้ท่าน ได้เป็นแบบเดียวกัน แต่ก็ได้แต่ขอ ความ อนุเคราะห์จากท่านทั้งหลายเหมือนอย่างที่ท่านเจ้าคุณท่านได้พูดหนักบ้างเบาบ้างนั่นไม่ใช่เพื่อส่วนตัวของท่าน แต่เพื่อการพระศาสนาของเราโดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พวกเราได้ฟัง ทั้ง พระเดชพระคุณเจ้าคณะภาควันนี้ ท่านได้พูดความในใจของท่านแม้จะเป็นระยะเวลาที่สั้นๆแต่จับใจ และก็มีใจความที่ลึกซึ้ง ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ท่านได้มาพูดมาปวารณา ผมเห็นความเจริญรุ่งเรืองที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะห้องประชุมแห่งนี้ ท่านเจ้าคุณพระวิจิตรธรรมาภรณ์ท่านได้พูดให้ผมฟัง บอกว่าจะปรับปรุงห้องประชุมให้ดีแม้แต่หอประชุมหลังนี้ท่านก็จะสืบสานต่อเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวี แล้วหลายอย่างที่เกิดขึ้นในศูนย์การคณะสงฆ์ภาค10ล้วนแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งนั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านมากล่าวต้อนรับในฐานะพ่อเมือง ท่านก็ห่วงใยคณะสงฆ์ ฝากเหตุการณ์ของบ้านของเมืองวิทยากรท่านอื่นๆล้วนแต่ให้ความรู้แก่พวกเราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าคณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานี ท่านเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสมบูรณ์กระผมไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะตอบแทนน้ำใจอันงดงามของท่านทั้งหลายได้ ก็ได้แต่ขอ หลอมรวมพลังจิตพลังใจ ส่วนหนึ่งขอพวกเราทั้งหลายได้หลอมรวมใจกันถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งย ยืนนานเป็นมิ่งเป็นขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไป บุญกุศลอันเกิดจากการประพฤติดีปฏิบัติดีของพวกเรา ส่วนหนึ่งได้ล้อมรวมใจกันถวายพระพรแด่องค์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่ สมเด็จพระสังฆราช ขอพระเดชพระคุณทั้งสองได้มีอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราทั้งหลายคณะสงฆ์ทั่วประเทศไทย และบุญบารมีอีกส่วนหนึ่งนั้น ขอจงได้เกิดได้มีแก่ท่านพระสังฆาธิการ แก่คณะผู้ที่ให้การอุปถัมภ์บำรุง ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพรอันประเสริฐทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ มีความคิดประสงค์จำนงหมายในสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จดังมโนรสทุกประการเทอญ